Dancing inside with the hunger game. Sparkling brown eyes, you light a flame. You're a fire, can't you see?
ค่ะ เรามาดูกันที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะสำหรับชิ้นแรกนะคะก็คือรองพื้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็หาซื้อกันได้ทั่วไปเนี่ยราคาก็ประมาณร้อยสองร้อยนี่ค่ะอ่าแต่สาวๆท่านไหนที่อ่ามีงบไม่เพียงพอนี่ค่ะโยนทิ้งไปค่ะ นี่ค่ะรสดีค่ะ สีคล้ายๆการผสมน้ำใช้แทนกันได้เหมือนกันค่ะ อาจจะมีจุดเล็กๆนี่ค่ะ เป็นกระออกแนวแบบสาวฝรั่งนี่ค่ะใช้ได้เหมือนกัน มาดูชิ้นต่อไปกันเลยนี่ค่ะ ชิ้นต่อไปก็คือแป้งนั่นเองค่ะ เมื่อลงรองพื้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีแป้งฝุ่นหรือแป้งทาอย่างนี้เนี่ยค่ะ อ่า นี่ก็หาได้ซื้อได้ง่ายเหมือนกันค่ะ แป้งฝุ่นก็จะช่วยเซตออกรองพื้นค่ะสาวๆก็ยังอาจจะมองว่าแพงไปอยู่ดีนี่ค่ะ เราก็ทิ้งมันไปเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ แป้งฝุ่นเด็กนี่ค่ะใช้ได้เหมือนกันแทนกันได้ค่ะ ยังยังมองว่าแพงอีกใช่ไหมคะทิ้งไปเหมือนกันค่ะ แป้งมันค่ะใช้แทนได้ดีมากเนื้อนิ่มละมุนทาปุ๊บลงกระทะแดกได้เลยค่ะ อันดับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอายไลเนอร์สำคัญมากสำหรับสาวๆนะที่จะมีตาเฉี่ยวโขกสวยงามนี่ค่ะอายไลเนอร์เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีให้เลือกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นแบบดินสอหรือจะเป็นแบบเป็นเมจิเนี่ยค่ะเยอะเลยค่ะ มีทั้งแบบกันน้ำไม่กันน้ำมีทั้งราคาร้อยสองร้อยหรือว่ายี่สิบเก้าบาท ถ้ายังไม่พอใจนี่ค่ะสำหรับท่านที่ต้องการความกันน้ำอย่างเต็มเปี่ยมและราคาถูกนะคะนี่ค่ะปากกาเคมีค่ะ รับรองติดทนจนลบไม่ออกเลยค่ะ อันดับต่อไปนี่ค่ะ ก็คือ brush on หรือที่ปัดแก้มของเรานั่นเองนี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็หาซื้อง่ายเหมือนกันนี่ค่ะ แต่อันนี้คือโมเลนเก็บได้ ไม่ใช่เรียกว่าเก็บได้บังเอิญว่าใครไม่รู้เอากระเป๋ามาวางข้างๆเก้าอี้ก็เลย คนดูเจอก็หยิบมาชอบมาก แต่ว่าถ้าต้องการความเป็นธรรมชาตินี่ค่ะ เราสามารถหาตัวช่วยได้นี่ค่ะ อ่ะ อยากรู้ว่าทำยังไง เราไปดูกันค่ะ ฉันทาเองดีกว่า ฉันคิดว่าฉันทาได้ ฉันโอเค ฉันทาเอง ถ้าท่านผู้ชมไม่มีนะคะ ก็สามารถให้เพื่อนทำให้ได้ แต่ดิฉันเลือกที่จะทำเองดีกว่านะคะหมวกฉันหาย มึงเจอกูแน่ตอนนี้เราก็โอเคแล้วนี่ค่ะสำหรับครบห้าหรือยังวะ เกือบครบละอ่ะ อย่างสุดท้ายนี่ค่ะ ก็คือลิปสติกนั่นเองนี่ค่ะ ก็จะมีให้เลือกอีกมากมายเช่นเดียวกันนะคะมีแทบจะมีมากกว่าตารางสีทั่วโลกแล้วนะ แต่เช่นเดียวกันนี่คะมาอีกแล้วค่ะสำหรับสาวๆท่านใดที่ไม่มีงบทิ้งมันไปค่ะหนังวองค่ะ หรือยางวงนั่นเองนะคะใช้ยังไง <laughs> แค่นี้ก็น่าจะรู้นะคะ เอาเอาลิปคืนมาเอาเอาลิปเอาลิปเอาลิปก็ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆก็ใช้ยางวงดิฉันมีค่ะดิฉันมีดิฉันคิดว่าดิฉันมีสวย โอเค พี่คะขอขอคัดได้ไหมคะ ค่ะ ก็ครบแล้วนี่ค่ะสำหรับ ห้า อย่างที่โมเมชื่นชอบและใช้เป็นประจำและสิ่งที่สามารถใช้แทนได้นี่ค่ะเทคนิคพิเศษสำหรับวันนี้ค่ะ ก็คือการทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ โมเลนใช้น้ำแร่ค่ะ น้ำแร่เนี่ยทำให้หน้าของเราดูบางเบารองพื้นอย่างเซ็ตตัวเป็นอย่างดีดูจะดูเป็นธรรมชาติเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเลยอะค่ะ Make up no make up ค่ะ แต่สำหรับโมเมแล้วขวดเท่านี้ฉีดได้ทีละแค่นี้เบาบางไหมค่ะ และราคาแพงไหมค่ะ โมเมใช้น้ำแร่ค่ะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะขวดนี้เพียงแค่ หก บาทเท่านั้น ใช้ยังไงนะคะใช้ได้หลายอย่างเลยค่ะ ดื่มก็ได้นี่ค่ะ แต่สำหรับโมแลแล้วเนี่ยก็จะใช้เซ็ตหน้านั่นเองนะคะวิธีใช้ง่ายๆเลยค่ะ ที่นี้ค่ะ เพียงเท่านี้หน้าของเราก็จะดูดีเป็นธรรมชาติ สวยงามอย่างคาดไม่ถึงสำหรับวันนี้โมเลนพาเพลินไม่ใช่โมเลนพาพังลาไปก่อน สวัสดีค่ะพี่คะหนูหนูพอแล้วค่ะ หนูพอค่ะ พอพี่
คัด
บาย